สีเหมือนทรายเลยอะ
มันกำลังพรางตัวอยู่ในกองทราย นี่มันหงายท้องนานเหมือนกันนะเนี่ย
รถคนละซีกไหนแม่มกูรถซีกโน้นมึงรถซีกนี้
นี่อีกตัวหนึ่ง เบลล่า เบลล่า นี่มันยังไงเนี่ย ยังไงลูกล่ออะไรแม่ลูกหึ ล่อให้มางั้นเกาพุงวะ นี่ยิ้มด้วยเนี่ย ยิ้ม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 
ส้มตำในกล่องเบลอเลยนะไม่ใช่ว่าไก่เยอะอย่างเดียวส้มตำก็เยอะ กินคนอื่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่อ้วน
ไม่ง่ายแล้วเหรอลูก หายใจ ทำไมโกรธแม่ไม่เล่นพุงเหรอ
หืม
วิหลับแล้วเนี่ย
ฮะ เออ